สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SaiPeot Channel ครับ หายกันไปนานเลย น่าจะคลิปนี้ออกก็น่าจะประมาณสามสัปดาห์แล้วมั้ง <laughs> ก็นะ งานมันเยอะ งานมันเยอะครับ แล้ววันนี้ครับ โอ้โห เวลาล่วงเลยมาถึงปีใหม่กันแล้ว ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วย ในที่สุดซีซั่นที่ผมรอคอยก็มาถึงสักที เพราะว่าซีซั่นก่อนไม่สนุกสนุกมันไม่ค่อยมีเว้ย เออ ซีซั่นนี้แหละน่าลุ้นหน่อย หลายเรื่องหลายแบบหลายสไตล์มีให้เลือกเยอะมาก ภาคต่อก็มี แต่ที่สำคัญเลยคือยูริเยอะชิบหาย <laughs> บอกแล้วว่าเนี่ยนี่นี่ครับ นี่คือยุคต่อไปยุคหญิงหญิงชายชายชายหญิงไม่สำคัญอีกต่อไป ใครก็รักกันได้ นี่ผมชอบยุคนี้มากเพราะผมชอบยูริไง <laughs> โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะผมว่าเราไปกันเลยดีกว่านะ ไปดูกันว่าเรื่องไหนอะเด็ดบ้างไป
มาที่เรื่องแรกเลยดีกว่าครับ เรื่องนี้ครับบอกได้เลยว่าเป็นแนวที่ผมโปรดปรานมากนั่นก็คือยูรินั่นเอง <laughs> เอาชื่อไทยแล้วกันนะ เรื่องนี้ชื่อการปฏิวัติเวทมนต์ขององค์หญิงเกิดใหม่ยายคุณหนูยอดอัจฉริยะอ่าบอกได้เลยครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คาดหวังได้เรื่องงานภาพแล้วก็เนื้อเรื่องคือจะเห็นจากตัวอย่างได้เลยครับว่างานภาพเนี่ยมันโคตรสวยนะเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์นี่มาเต็มมากเรื่องย่อของเรื่องนี้มันจะประมาณว่าเจ้าหญิงอานิสเฟียหรือถ้าจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือพระเอกกันแหละ <laughs> คือเธอเนี่ยไม่มีความสามารถด้านเวทมนต์ครับแล้วเธอมีความทรงจำจากชาติที่แล้วแล้วเธอเนี่ยก็เลยแบบว่าใช้ความรู้จากชาติที่แล้วเพื่อพัฒนาเวทมนต์แนวใหม่อะไรแบบนี้อยู่มาวันหนึ่งเธอก็แบบว่าไปโผล่ในงานอะไรสักอย่างหนึ่งเรียกอะไรดีคล้ายๆวังแล้วกันแล้วก็ได้ไปเจอเจ้าหญิงยูฟิเลียคือเจ้าหญิงตอนเนี้ยโดนเหมือนว่าโดนขับไล่อะไรประมาณนี้เออทั้งสองคนนี้ก็เลยเหมือนแบบจับมือกันแล้วก็ tag team กันเพื่อจะวางแผนปฏิวัติชิงอาณาจักรคืนมาอ่าเนื้อเรื่องก็จะประมาณนี้ก็นั่นแหละอย่างที่เราเดากันครับก็คือยูริแหละ <laughs> จะมีอะไรดีไปกว่านี้วะโหลายเส้นสวยพระเอกนางเอกน่ารักเดินเรื่องแบบว่าการผจญภัยเวทมนต์โอ้ perfect ผมบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะก็รอดูได้ครับมีใน bilibili นะเท่าที่ผมเห็น ต่อไปครับผมว่าเราไปดูแนวแนวผู้กล้ากันบ้างดีกว่าแต่ผู้กล้าเรื่องนี้มันจะประหลาดนิดนึงนะคือมันแบบว่าเหมือนพวกระแวงสังคมอะ <laughs> และเรื่องนี้ก็คือเรื่องเหล่าผู้กล้าระแวงสังคมรวมตัวกู้โลกจากชื่อก็น่าจะเดาได้ครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ <laughs> เรื่องมันเริ่มจากเหตุผลง่ายๆเลยครับคือไอ้กลุ่มผู้กล้าสี่คนเนี้ยที่มีไอ้นิกไอ้เซมอะไรพวกเนี้ยสี่คนคือมันเหมือนมันโดนหักหลังมาหรือว่าโดนหลอกมาอะไรประมาณเนี้ยเออแล้วก็มันกลายเป็นว่าปาร์ตี้เนี้ยเหมือนแบบรวมคนขี้ระแวงอะไรประมาณเนี้ยคือคนมันเคยโดนหักหลังมาเนาะมันก็จะแบบว่าระแวงระแวงหน่อยแล้วความฮามันก็จะเกิดขึ้นหลังจากนี้แหละคือคุณคิดดูดิทั้งสี่คนเนี้ยเหมือนเป็นโรคหวาดระแวงแล้วแบบว่าต้องมาอยู่ด้วยกันต้องแบบผจญภัยด้วยกันน่ะแล้วการผจญภัยมันต้องอาศัยความไว้เนื้อเชื่อใจกันระดับหนึ่งเข้าใจป่ะตอนแบบไปสู้ monster อะไรแบบเนี้ยแต่พวกนี้คือมันไม่มีความไว้ใจซึ่งกันและกันไงคิดดูว่ามันจะขนาดไหน <laughs> ผมแค่คิดผมก็รู้สึกฮาแล้วนะเออต้องต้องรอดูจริงๆแล้วจะเป็นเรื่องที่กาวพอสมควรอีกเรื่องหนึ่งนะไปเรื่องต่อไปดีกว่านะ เรื่องต่อไปเนี้ยถ้าคนที่เคยดูอนิเมะมาสักประมาณสัก อ่าเกือบสิบปีประมาณเนี้ยคุณจะต้องรู้จักคนเขียนเรื่องนี้ครับ To Love Ru ไม่รู้ว่าใครจำได้หรือเปล่าแต่โหเรื่องนี้มันโคตรตำนานครับ To Love Ru เนี่ยแต่อาจารย์แกไม่ได้เขียนเรื่องนั้นเลยครับ To Love Ru เนี่ยเหมือนแบบแกมาเริ่มทำโปรเจกต์ใหม่ก็คือเรื่องเรื่องอลวนคนปีศาจคือเรื่องเนี้ยมันเอาจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้ทิ้งความเป็น To Love Ru เท่าไหร่นะเพราะว่าตัวละครในเรื่องเนี่ยหน้าตามันก็ยังทรงเดิมลายเส้นก็ยังคล้ายๆเดิมเรื่องย่อเรื่องนี้มันจะประมาณว่าตัวพระเอกเนี่ยมันเป็นเหมือนนินจาปราบปีศาจอะไรประมาณเนี้ยก็อย่างที่เรารู้กันครับเรื่องมันจะกลับมาแนวๆเดิมก็คือแบบว่าเรื่องนี้คงไม่ล้มแต่แบบว่ามันจะเป็นแบบอารมณ์นั้นเออแบบมี service หน่อยก็ก็เข้าใจได้ครับเพราะว่าแกเขียนแบบนี้มาตั้งนานแล้ว <laughs> ตั้งแต่ To Love Ru แล้วเออถ้าเกิดว่าคุณรู้จัก To Love Ru ผมคงไม่ต้องพูดอะไรมากอ่ะมันทรงนั้นแหละ <laughs> ก็สำหรับสายหื่นครับก็มาดูกันได้ผมบอกได้เลยว่าผมคนหนึ่งเนี่ยที่รอดูนะเรื่องเนี้ยโอ้ยคิดถึงมากเลยนะลายเส้นแบบเนี้ยทรงแบบเนี้ย เรื่องต่อไปครับเอาแบบว่าหิวมั่งดีกว่าเอาแบบหิวตับหิวตับขาดคุณนางฟ้าข้างห้องไปผมคงมีชีวิตต่อไปไม่ได้แล้วแค่ชื่อเรื่องก็แบบว่านะเรื่องดีครับผมบอกได้เลยว่าหวานหวานหวานแบบหวานหวานมากตัวละครหลักครับมีอยู่แค่สองตัวเท่านั้นก็จะมีนางเอกชื่อชินะกับพระเอกชื่ออามาเนะเอาจริงๆนะเดินเรื่องอ่ะมันเดินอยู่แค่สองคนนี้จริงๆครับคือมันไม่มีอะไรเว้ยมันคือ love comedy อ่ะเข้าใจว่า romantic comedy อ่ะสำหรับคนที่ชอบแนวนี้ครับซึ่งผมบอกเลยว่าเยอะมากนะที่ชอบแนวแนวเวนี้ก็ต้องรอดูครับว่ามันจะหวานขนาดไหนแต่เอาจริงๆนะแวบแรกที่ผมเห็นนะไอ้ที่แม่งสายุผมทองชัดๆเหมือนมากเหมือนจริงๆครับโอ้โหคือเรียกได้ว่าพิมพ์เดียวกันเลยอ่ะเออประมาณนั้นเลยแต่นั่นแหละครับเราก็ต้องมารอดูกันว่ามันจะดีเหมือนเรื่องนั้นหรือเปล่าแต่มันจะไม่ดราม่าแบบนั้นนะผมบอกก่อนถึงน่าจะเหมือนกันแต่ก็ไม่พุนนะครับ <laughs> โอเคไปเรื่องต่อไปดีกว่า มาเรื่องต่อไปดีกว่าครับสำหรับอวสานพี่ชายฟังดูเหมือนจะ dark นะไม่ใช่ครับไม่ใช่คนละแบบเลยเรื่องนี้ครับพระเอกของเราเนี่ยมันเป็นคนที่ชอบเกมแนวแบบ erotic เกมโป๊อะพูดง่ายๆแล้วอยู่ดีๆเนี่ยมันก็โดนน้องสาวเปลี่ยนให้ตัวเองกลายเป็นผู้หญิงครับแล้วเรื่องหลังจากนั้นก็ตามที่ทุกคนจินตนาการได้เลย <laughs> มันก็จะแบบว่ามีซีนแบบว่ายังไงดีอะมันเหมือนยูรินั่นแหละเออพูดตรงๆคือมันมันเหมือนยูริครับแต่คือในความยูริอะมันก็ยังมีความเป็นผู้ชายอยู่อะคุณเข้าใจว่าเออผมไม่รู้จะสื่อสารได้ไงวะคือข้างในตัวพระเอกของเราเนี่ยมันยังเป็นผู้ชายอยู่มันยังเป็นผู้ชายเหมือนเดิมเลยคือมันยังเป็นคนเดิมครับแต่ ร่างกายมันเป็นผู้หญิง แล้วทีเนี้ยมันก็จะถูกปฏิบัติแบบเดียวกับผู้หญิงเข้าใจปะเพื่อนพี่น้องอะไรแบบเนี้ยที่เป็นผู้หญิงด้วยกันก็จะแบบว่าเข้าหามันแบบผู้หญิงอะอาบน้ำด้วยกัน <laughs> อะไรแบบเนี้ยแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยเออมันจะแอบ service หน่อยๆแต่แบบว่าไม่ไม่ได้ขนาดนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับที่ผมรู้สึกว่าเออดีนะพอได้อ่านมังงะเรื่องนี้คือแบบเออมันมันฮาดีมันฮาดีมันเป็นแนว comedy ครับดูแบบเพลินๆเบาสมองดีชอบชอบก็ต้องรอติดตามกันดูครับว่าฉบับอนิเมะเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะแต่ผมบอกเลยว่ามังงะคือดีมากฮาชิบหายจริงๆเรื่องนี้ ต่อไปครับเราไปต่อกันกับอนิเมะที่เป็นภาคต่อกันมาดีกว่า สำหรับซีซั่นนี้ครับอนิเมะภาคต่อค่อนข้างจะเยอะแล้วหลายๆเรื่องก็เป็นเรื่องที่เรารู้จักกันอยู่แล้วครับแปลว่าค่อนข้างจะดังเลยทีเดียวเรื่องแรกเลยครับพบรักในดันเจียนภาคสี่โอ้โหภาคสี่แล้วมาไกลมากครับไอ้หนุ่มหัวขาวของเราจากภาคก่อนเนี่ยท่านเทพเนี่ยแทบจะไม่มีบทเลยนะแล้วผมบอกได้เลยครับว่าภาคนี้นางก็ไม่มีบทเหมือนเดิมนั่นแหละโอ้โหน่าสงสารไอ้เหี้ยเป็นนางเอกยังไงวะเนี่ยต่อจากภาคที่แล้วเนาะโอ้ภาคที่แล้วค่อนข้างจะดราม่าเลยครับแล้วภาคนี้ผมบอกเลยว่าดราม่าหนักกว่าแน่นอนคือหลังๆมาเนี่ยเรื่องนี้มันไปทางแบบดราม่าซะเยอะนะผมรู้สึกมันไม่เหมือนเดิมครับมันจริงจังมากช่วงนี้มันไม่เหมือนกับภาคแรกที่เราได้ดูกันตัวภาคแรกเนี่ยมันจะค่อนข้างออกแนวสบายๆหน่อยแต่พอพ้นภาคสองภาคสามภาคสี่อะไรแบบนี้มันเข้มมากเลยอ่ะมันเหมือนจะเป็นแนวแบบดราม่าไปแล้วอ่ะต้องมารอดูครับว่ามันจะมีใครตายหรือเปล่านะภาคเนี้ยก็ <laughs> เสียวๆอยู่เหมือนกันนะเออ เรื่องต่อไปครับน้องโล่สายแทงภาคสองโอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าจะมีภาคสองให้ตายเถอะเออนี่ก็เป็นยูริอีกเรื่องหนึ่งครับที่ผมชอบจริงๆคือเรื่องมันไม่มีอะไรเลยอะนางเอกแม่งโกงอะพูดง่ายๆที่แม่งลูก จี เอ็ม อะคนที่ได้ดูภาคหนึ่งมาแล้วก็คงจะเข้าใจครับว่าผมสื่อถึงอะไรนะผมบอกเลยว่าถอดสมองแล้วดู <laughs> คือมันไม่ต้องเครียดที่จะบอกคือไม่ต้องเครียดเพราะว่าเนื้อเรื่องอ่ะมันสบายๆมันเป็นการผจญภัยโลกแฟนตาซีอ่ะแต่มันไม่ได้จริงจังขนาดนั้นนะมันแบบมันชิลมากเพราะว่าตัวนางเอกเนี่ยแม่งโกงเว้ยเออต้องมารอดูครับว่าภาคนี้เธอจะมีอะไรโกงๆอีกไหมนะแต่ผมบอกได้เลยว่ามีอีกเยอะมีอีกเยอะ ต่อไปครับเป็นเรื่องที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่สนุกนะสนุกแต่ผมไม่ค่อยชอบนิสัยพระเอกเท่าไหร่ไอ้ผู้ขี้เก๊กทั้งหลายนะและเรื่องที่ผมพูดถึงก็คือใครว่าข้าไม่บอกเป็นจอมมารนั่นเองครับโอ้ก็ไม่แปลกใจครับทำไมเรื่องนี้ถึงมีภาคสองนะเพราะว่านางเอกทั้ง สองสาม คนของเราคือแม่งสวยแบบสวยมากเลยอะแล้วมี character ที่ชัดเจนครับคือพูดง่ายๆว่าคนดูชอบอะแล้วพระเอกเนี่ยก็คือพวกขี้เก๊กที่แบบว่าเก่งๆอะเออประมาณนั้นอะทรงๆนั้นผมดูเรื่องนี้เอาจริงๆผมไม่สนใจตัวพระเอกเลยนะเว้ยผมสนใจแค่ตัวนางเอกอะตัวไวฟูเท่านั้นจริงๆคือตัวละครไวฟูของเรื่องเนี่ยมันมีหลายมุมอะมันมีหลายคนแล้วแต่ละคนก็แบบว่าแสดงออกไปแต่ละด้านของตัวเองอะซุนเนะมึนๆก็มีอะไรแบบเนี้ยเออแบบน่ารักน่ารักโดยเฉพาะหัวขาวเนี่ยผมบอกเลยว่าสเปคครับ เงียบๆแต่เอานะอะไรแบบเนี้ยเออชอบชอบชอบถึงพระเอกมันจะหน้าหมั่นไส้ไปหน่อยก็เถอะแต่ผมบอกเลยว่าเรื่องนี้ควรค่าแก่การดูครับสำหรับแบบว่าสายฮาเร็มนะสายแบบพระเอกเทพอะไรประมาณเนี้ยเออดูดูดูกันได้ดูกันได้ตอนที่พระเอกมันแบบว่าจูนิเบียวอะไรแบบนี้เราก็พยายามปล่อยผ่านครับเราอย่าไปโฟกัสมันมากแค่นั้นเอง <laughs> เรามาสนใจนางเอกดีกว่าเออประมาณนั้นประมาณนั้นก็ต้องรอดูกันครับไป
ก็ประมาณนี้นะสำหรับเรื่องที่ผมหยิบมาก็ผมก็ลองเปลี่ยนรูปแบบดูนะแบบไม่ต้องเจอหน้าผมไม่ต้องเห็นหน้าผมตอนพูดถึงอนิเมะอะไรแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าชอบแบบนี้มากกว่าก็ลองบอกได้นะผมเข้าใจนะบอกได้เลยเพราะว่าเอาจริงๆผมก็รู้ตัวเว้ยว่าหน้าผมไม่ไม่เหมาะกับการดูการ์ตูนเอ้ยผมรู้นะแต่คือแบบอยากลองอะไรใหม่ๆอยากลองแบบอยู่หน้ากล้องอะไรแบบนี้ไงจริงๆเหตุผลหลักๆของผมก็คือผมฝึกลองอยู่หน้ากล้องฝึกใช้กล้องอะไรแบบนี้ไงผมก็เลยถ่ายตัวเองไว้แต่หลังจากเนี้ยผมใช้เป็นหมดทุกอย่างแล้วไงก็เลยแบบมาแค่เสียงก็ได้ปะหรืออะไรแบบนี้ถ้าเกิดว่าชอบยังไงก็ลองบอกแล้วกันนะก่อนจะไปครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในตอนต่อๆไปส่วนตอนหน้าจะเป็นอะไรก็เอาไว้ติดตามกันครับสำหรับวันนี้ผมบอสก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย